ได้แล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดอัน <laughs> เฮ็ดฟองอากาศได้แล้ว แต่ก่อนเฮ็ดก็บ่ได้ <laughs> ฟองอากาศข้อยกลับคืนมาแล้วพี่น้อง นี่ <laughs> คือดีแท้ ฟองอากาศข้อยกลับคืนมาแล้ว โอ้ย โชคดี ข้อยนึกว่าข้อยสิเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดได้อยู่ตอนนี้ เฮ็ดฟองอากาศได้แล้วพี่น้อง ข้อยเฮ็ดฟองอากาศได้แล้ว ข้อยเฮ็ดฟองอากาศได้แล้ว ข้อยแชร์ไปจักหน่อยก่อน แชร์ไปไสล่ะ แชร์ไปนั่นเขาเจ้า อ้าว ข้อยเฮ็ดได้แล้วพี่น้อง มาเบิ่งกัน ข้อยเฮ็ดได้แล้ว ข้อยแชร์ไปสักก่อน แชร์ไปก่อน ข้อยได้เฮ็ดแล้ว ข้อยนึกว่าข้อยสิเฮ็ดบ่ได้ ข้อยเฮ็ดได้แล้ว โอ้ แต่ข้อยถามหาอยู่ ฟองอากาศข้อยไปทางใด ฟองอากาศข้อยไปทางไหน ข้อยหัวแต่อัน <laughs> ข้อยเฮ็ดซุมเก่ามาแล้วพี่น้อง <laughs> ข้อยเฮ็ดได้แล้ว แต่ก่อนข้อยหาฟองอากาศข้อยบ่เห็น ข้อยหัวแต่เห็นฟองอากาศข้อย โอ้ ข้อยได้มา <laughs> ข้อยได้ฟองอากาศข้อยมาแล้ว <laughs> โอ้ ข้อยนึกว่าข้อยเฮ็ดบ่ได้ อันนี้ข้อยก็สิไปเฮ็ดฟองอากาศเข้าอยู่บัดนี้ ข้อยสิได้เฮ็ดฟองอากาศข้อยกลับคืนมาก่อน เบิ่งดู ข้อยได้เฮ็ดฟองอากาศข้อยกลับคืนมาแล้ว โอ้ย โชคดีคัก โชคดี ข้อยนึกว่าข้อยสิบ่ได้ฟองอากาศกลับคืนมา โชคดี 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 ได้ฟองอากาศกลับคืนมาแล้วพี่น้อง โอ้ ข้อยได้ฟองอากาศกลับคืนมาแล้ว <laughs> แต่กี้ข้อยไปเห็นน้องลูกหนอนว่า อ้าว น้องลูกหนอนเอาฟองอากาศไปทางใดเบิดพะนะ คือจั่งเฮ็ดเป็นแท้ว่า ข้อยไปมื้อใดข้อยก็ไปเบิ่งคุมื้อคุมื้อ บัดนี้ข้อยได้มาแล้วฟองอากาศ สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง <laughs> ข้อยอันเฮ็ดโทรศัพท์กลับคืนมาแล้ว โทรศัพท์ข้อยกลับคืนมาคือเก่า ข้อยอันไปเล่นอันนั้น โทรศัพท์ข้อยบ่กลับคืนมาจักเทื่อหลาย ข้อยเลยอันไปถอนติดตั้งใหม่ ข้อยเลยเข้ามาใหม่ ข้อยเฮ็ดตั้งโดน โทรศัพท์ข้อยคือเป็นจั่งซี้พะนะ ข้อยบ่เห็นหน้าเก่าจักเทื่อ สมัยแต่กี้ อยู่บ่ยาก็เปลี่ยนแปลง บัดนี้โทรศัพท์ข้อยกลับคืนมาคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย กลับคืนมาให้ข้อยได้อัน <laughs> มีฟองอากาศแล้ว โอ้ย ดีใจ บัดรุ่นข้อยสิไปเอาซุมนี้เข้ามาเป็นฟองอากาศคือเก่าอยู่ <laughs> ได้ฟองอากาศแล้วน้องลูกหนอนเด้ แต่กี้ป้าเดือนไปอัน เห็นตั้งแต่อีกแบบหนึ่ง รูปแบบหนึ่งเนาะ ป้าเดือนว่าเฮ็ดจั่งใด ป้าเดือนสิได้เอาฟองอากาศมาคือเก่าเนาะ สมัยแต่กี้นึกว่าเขาเจ้าเอาฟองอากาศหนีแล้ว บัดได้แท้มันยังยังคือเก่าอยู่ <laughs> ของพี่ยูยังยังคือเก่าอยู่ ขอบคุณเด้อพี่ยู ยังยังคือเก่าอยู่ ว่าหั้นพอป้าเดือนเฮ็ดแล้วไปว่าอั่นหน้าคือบ่ตรงพะนะ เอ้า ก็บ่ จั่งใดค่อยว่าหน้าบ่ตรง ป้าเดือนบ่ได้เปลี่ยนรูปจักเทื่อแหม อันหน้าสมัยคุมื้อนี้มันก็แม่นอยู่แล้วเนาะ ตั้งแต่กี้เฮ็ด YouTube ก็ยังบ่ทันเฒ่าปานนี้เนาะ อันนี้ก็เฒ่าแล้ว ตอนเฮ็ด YouTube ก็ 50 กว่าหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ 60 กว่าแล้วเนาะ มันก็ผิดกันนะ หน้าก็ได้ <laughs> ก็ 60 กว่าปีกับ 50 กว่าปี มันก็ผิดกันอยู่นะ หน้าคนเนาะ มันก็ธรรมดาล่ะเนาะ มันก็เปลี่ยนแปลงไป หัวกะล้านก็เถิกขึ้นคุมื้อคุมื้อเนาะ ก็พออัน ก็คนก็คือเก่าอยู่ น้ำเสียงก็คือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าผิดตั้งแต่ว่าอั่น ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณหลายๆ ป้าเดือนได้กลับมาเฮ็ดคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดีใจคัก ดีใจแน่พี่น้อง ป้าเดือนได้กลับมาเฮ็ดฟองน้ำฟอดๆ คือเก่าแล้ว โอ้ย โชคดีแฮง มักหลาย มักหลายพี่น้อง มา <laughs> ป้าเดือนนึกว่าสิบ่ได้เฮ็ดฟองน้ำฟอดๆ <laughs> ได้เฮ็ดฟองน้ำฟอดๆ แล้ว <laughs> นึกว่า โอ้ย ฟองน้ำข่อยไปไส ฟองน้ำข่อยไปไส บ่ได้แท้ ฟองน้ำข่อยคืนมาแล้ว <laughs> โอ้ย ดีใจแฮงพี่น้อง ฟองน้ำข่อยคืนมาแล้ว ข่อยนึกว่าฟองน้ำข่อยหนีไปทางอื่นแล้ว ฟองน้ำกลับคืนมาคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดฟองน้ำก็ได้แล้ว เฮ็ดฟองน้ำกลับคืนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ฟองน้ำกลับคืนมาแล้ว